Che cazzo di caga sotto?
Cosa trovi?
Ah, sembrano topi, se li guardi la faccia è come il topo.
Ah, no, non è topi.
Somiglia però, sembra un roditore.
เออผัวบอกว่าเหมือนหนูหนูตรงไหนวะ มันไม่ใช่หนูหรอกเนี่ย บ้านเราเขาเรียกกระรอกใช่ไหมคะ ใครรู้บ้าง
Vai, mangiato.
ไฟผัดตะเภา
Ah, ci ha nascosto le cose sotto terra.
<laughs> บ้านเรากินเลยนะเนี่ย ที่นี่เยอะมากดูค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นั่งเหมือนลิงเลยนะคะ ดูเหมือนลิงเลย <laughs> เดี๋ยวนะปะพอเดี๋ยวดูนะคะ ดูข้างบนตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง นั่งเหมือนลิงเลยนะ Dove è? Amore.
Ma cazzo, Spider-Man. Come le scimmie.
สไปเดอร์แมน
Fa come le scimmie, oh, da albero.
<laughs> ดู Allora? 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 เดี๋ยวเดี๋ยวยาโมโอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ
Vai.
มาเล่นกับแมง